มาเบิ่งเขาเจ้าชกมวยเด้อค่ะพี่น้อง
มุมแด ง สวนสุขไพศาล
วันนี้มีกิจการชกมวยแข่งชกมวยกันเนาะค่ะทุกคนค่ะ
มุมน้ำเงิน นายน้อยหมูย่างเมืองตรัง
เอาละครับผมมาพบกันในคู่ที่ยี่สิบของวันนี้ถ้าพร้อมแล้ว ชก ไป ฝ่ายแดงขยับมาฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงขยับเข้าไปฝ่ายแดงขยับเข้าไปอีกฝ่ายแดงขยับเข้าไปอีกฝ่ายแดงขยับเข้าไปอีกฝ่ายแดงขยับไปขวา
อ่าแตะนวมแตะนวมแตะนวม เอาไปแล้วไปแล้วสาวมัน
โอ้โหโอ้
โอ้โห
โห ในยกแรกฝ่ายแดงเอาชนะไปได
หนึ่งแต้ม
้ โอ้โห
ยอดจริงๆครับผม
มาพบกันในยกที่สองเรามาชมมาลุ้นกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้ารอบนี้ฝ่ายแดงชนะอีกก็ถือว่าชนะไปเลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ชก
เอาชกครับเอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ขยับไปฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงจ้องฝ่ายเงินจ้องจ้อง
เข้าไป ต่อยต่อยต่อยตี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 ไอ้
ฝ่ายแดงต่อยไป ฝ่ายแดงต่อยต่อยไปโอ้โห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 
โอ้โห เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง
รอบนี้ฝ่ายน้ำเงินสามารถเสมอไปได้นะครับ
ครับผม
เรามาชมกันในรอบตัดสินในยกที่สามกันเลยนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้ชนะในคู่ที่ยี่สิบนี้ถ้าพร้อมแล้ว ชก
เอ้ย
อ้าว
เข้าไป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 
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าไป
อ้าว
ต่อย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 ตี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 ต่อยต่อยตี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 ต่อยตีตี
เฮ้ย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 โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้าย
ต่อย ต่อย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 เอา
ไฟแดงไฟแดงโอ้โห ในยกสุดท้าย ฝ่ายแดงพลาดท่ากับฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินเป็นผู้ชนะ
นายน้อยหมูย่างเมืองตรัง
โอ้โห และในคู่ถัดไป คู่มวยคู่ที่ ยี่สิบเอ็ดโอ้เฮ้ย มาจากไหนครับ เฮ้ย
มุมแดง
เชียร์มวยพี่น้องเชียร์มวย เชียร์มวยเด้อค่ะ
มุมแดงเฮียเกียงหมูทอดพระรามห้า มุมน้ำเงิน กระแตโกโก้โก โช
ในคู่ที่ยี่สิบเอ็ดถ้าพร้อมแล้ว ชก
ไม่กันบาล
เอาละฮะขยับไปไฟแดงไฟแดงโอ้โห
โอ้โอ้โหโห ฝ่ายแดงนำไปหนึ่งแต้ม เอาหลงหลงมุมหลงมุมซะแล้วนะนักมวยหลงมุมแล้ว
ขึ้น เหลืออีกหนึ่งยก
ไปไปเข้าไปเอาชน
ในยกที่สอง
เอาต่อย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 
ไฟแดงโอ้
โอ้
สุดยอด
อานี่เบย
โอ้โหฝ่ายแดง
ไอ้ยังอ่ะ
ฝ่ายแดงออกหมัดได้จ้าจ้าน
โอ้โห
นะฮะเป็น
ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ เฮียเกียงหมูทอดผารามห้า
โอ้โหฝ่ายแดงนะออกอาวุธได้จัดจ้านจริงๆนะฮะเป็นฝ่ายชนะ เรามาชมกันต่อ ในคู่ที่ ยี่สิบสอง ในคู่ที่ยี่สิบสอง มาจาก
ดาวติด ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะครับผม มุมน้ำเงินมาจาก โกเม เนื้อ แดงมุมแดง มุมน้ำเงินแนบแม่บ้าน
ในคู่ที่ยี่สิบสองนะครับถ้าพร้อมแล้ว ชก เอาละฝ่ายแดงลูดไม้มาฝ่ายน้ำเงินตามมา
รวดไม้มา
ตามมาฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงิน จดจดจ้องจ้องฝ่ายแดงยับหลอกฝ่ายแดงยับหลอกไป ฝ่ายน้ำเงิน
ชก ตีตีตี
ดูจ้อง
ตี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 
ฝ่ายน้ำเงินยิ้มอย่างมีความสุข
ไปไป ไปไปไป
ไปไปไปโอ้
โกเมเนื้อนำไปก่อนหนึ่งแต้ม
โกเมเนื้อตุ๋นชนะไปนะครับนะฝ่ายแดงนะครับผมในยกที่สอง
ยก
ชก เอาละฮะเรามาดูกันว่าฝ่ายแดงจะชนะ หนึ่งรอบหรือไม่หรือจะเป็นฝ่ายน้ำเงินที่ตีเสมอ
ครับผม มา
เอาละ
เอาเลยครับเอาเลยไอ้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 
มาเลยฝ่ายแดงต่อยฝ่ายแดงมั่นใจมากฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายน้ำเงินขยับหลอก ฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินต่อยซ้ายโอ้โห
โอ้โห บัดนี้จะจะ
เสมอไปนะฮะ รอบนี้ฝ่ายน้ำเงินต่อยโดนเข้าเป้าแต่พลาดตกไปพร้อมกันนะฮะ มาดูในรอบที่สามยกที่สามกัน ถ้าพร้อมแล้ว ชก เอาละ รอบนี้มาลุ้นกันว่า ใคร จะเป็นผู้ชนะ
ไอ้ ไอ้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 
อ่ะ เรามาดูกัน
ไอ้ไอ้ ไอ้
ฝ่ายน้ำเงินขยับหลอก
ไอ้ ไอ้
ฝ่ายแดงยกขวาฝ่ายแดงมั่นใจทีเดียวฝ่ายน้ำเงินขยับหลอกฝ่ายแดงฝ่ายแดงขยับตามฝ่ายแดงมองฝ่ายแดงมองต่อยขวาฝ่ายแดงมาต่อยซ้ายโอ้โห
ไอ้ โอ้โห ฝ่ายแดงเป็น